วันนี้นี้ขี้เมามากินทุเรียน อยู่ตรงนี้เรียกอะไรนะ ชลประทานบ้านสะแงหูสวยงามมากนี่ ทำไมพี่น้อง มีขี้เมามากินทุเรียน ขี้เมามาเต็มบ้านเลยไม่กล้าซื้อทุเรียนกิน เดี๋ยวขี้เมาจะแย่งกินทุเรียนผมหมด อืม มีน้อง อืม เม็ดใหญ่ๆ อืม เม็ดใหญ่กว่าหัวแม่เท้าผมอีก อืมน้อง แต่เจ้านี้เขา ทุเรียนเขาถูก แถวบ้านพนม อืม อืม อืมพี่น้อง อันนี้เก็บกินแต่ ผู้เล็กๆก่อนผู้ใหญ่ไว้ทีหลัง อืม อืมฟินมาก อืม อืม อร่อยครับหวาน มานั่งดูเขาตกปลาเขาตกปลาอยู่ฝั่งโน้นนะครับ วิจับมานั่งกินทุเรียน อืม ทุเรียนผมเลือกกินแต่เนื้อครับเม็ดผมทิ้งครับ อืม อืมอืมอันนี้เม็ดเล็กมาก แซ่บหลาย อืม ปลากินหลังตับ อืม อืม อืมกินเม็ดเข้าไปพี่น้อง อันนี้ลูกใหญ่ๆ อืม อืมน้องเอ้ย หวานเจี๊ยบ แซ่บหลาย บรรยากาศก็ดีดี อืม อืมอร่อย เขามีข้อสงสัย ทำไมคนปลูกทุเรียนชอบเก็บทุเรียนดิบมาขายทำไมไม่เอาทุเรียนสุกมาขาย เคยซื้อ ทุเรียนมาปอกเองสุดท้ายกินไม่ได้ มันดิบ อืม ประเทศไทยขายทุเรียนดิบบ่เฮ้ยเสียชื่อหมด เจ้าของทุเรียน สวนทุเรียนนะ เวลาจะขายทุเรียนนะอุตสาหแนะนำให้ ขายทุเรียนสุก คนก็ซื้อมาก็จะได้กินได้ไม่ใช่เอาแต่ทุเรียนดิบมาขาย ใครจะไปกินได้ฮะ อืม ขายของต้องรู้จัก ใจเขาใจเรา ลูกค้าก็อยากได้ทุเรียนอร่อยทุเรียนสุกโอ้ย มาเจอทุเรียนดิบ กินไม่ได้เลย ว่าแต่ตัดมาแล้วเดี๋ยวมันแก่เองทุเรียนมันมีบ่เออตัดจากต้นแล้วมันเคยแก่บ่ อืม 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 แซ่บหลายครับเจ้านี้ เจ้าบ้านพนมครับขายทุเรียนถูกด้วยครับอร่อย เขาคัดนะครับผมคัดคุณภาพ สุดยอดเลย พี่น้องใครอยากกินก็ไปซื้อเอาเองเด้อ อุ้ยจับบ่มีเงินหรอก <laughs> ไปแล้วอ่ะก่อนไปให้ดูบรรยากาศ เห็นไหมบรรยากาศ อือนี่ครับ นี่พี่น้องสวยงามมากน่ามาพักผ่อนมาก